ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง khun kanya ค่ะ เผลอแป๊บเดียวต้นไม้เราแต่ละต้นสวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆทุกคน เราจะให้เพื่อนๆดูต้นไหนก่อนว้ายหน้าวัวหัวใจกำมะหยี่ของเรา ที่เราถ่ายให้เพื่อนๆดูที่ออกใบใหม่ล่าสุดคือใบนี้ค่ะเพื่อนๆอุ้ยโตสวยงามค่ะเพื่อนๆทุกคน ตายแล้วมีแต่ต้นสวยๆผ่านไปแค่อาทิตย์เดียวเองค่ะเพื่อนๆอันนี้เบอร์มาร์กด่างค่ะเพื่อนๆเบอร์มาร์กด่างเราเอาไปขยายพันธุ์2ต้น เผลอแป๊บเดียวค่ะเพื่อนๆว้ายออกใบสวยงามค่ะเพื่อนๆว้าวตอนนี้เราลงไม่ไหวต้นมีแต่ต้นสวยๆผ่านไปแค่อาทิตย์เดียวเองค่ะเพื่อนๆทุกคน เดี๋ยวต้นที่ภูมิใจที่สุดค่ะเพื่อนๆโอ้ยเดี๋ยวต้องถอย นี่ค่ะเพื่อนๆทุกคน กอเลียสค่ะเพื่อนๆทุกคนโอ้ ใบใหญ่สวยงามจริงๆค่ะเพื่อนๆทุกคน เดี๋ยวนะคะ อันนี้มาให้เพื่อนๆดู อันนี้ฟิโลก้านส้มเราค่ะเพื่อนๆว้าย ขี้เต็มใบแล้วค่ะเพื่อนๆทุกคนเนี่ยค่ะเพื่อนๆว้ายสวยจังเลยค่ะเพื่อนๆทุกคน ต้นไม้อย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆถ้าปลูกในวัสดุที่เหมาะสมได้น้ำได้แสงที่ดีค่ะเพื่อนๆเขาจะเติบโตได้ดีมากเลยค่ะเพื่อนๆทุกคน อันนี้คือต้นกอเลียสค่ะเพื่อนๆทุกคนอันนี้ออกใบใหม่อีกแล้วค่ะเพื่อนๆทุกคน เนี่ยกอเลียส สวยค่ะเพื่อนๆทุกคน ดูเผลอแป๊บเดียวออกใบใหม่แต่ที่แบบอลังการสุดก็กอเลียสนะคะเพื่อนๆอันนี้ gloriosum ค่ะเพื่อนๆทุกคน ว้าวแต่ตอนนี้ที่เกิดปัญหามีอยู่2ต้นค่ะเพื่อนๆทุกคน คือมอนโตล่าอัลโบนี่แหละค่ะเพื่อนๆทุกคนเนี่ยค่ะรากทะลุแล้วค่ะเพื่อนๆตอนนี้ยังไม่ออกยอดใบใหม่เลยค่ะแสดงว่ากระถางเขาเล็กไปแล้วค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนกระถางไว้ยังไงเติบโตยังไงจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะ มีอีกต้นค่ะเพื่อนๆที่น่าจะเกิดปัญหาเหมือนกัน นี่ค่ะ มอนโตล่าไทคอนค่ะเพื่อนๆอันนี้เราปลูกแบบซื้อแบบเนื้อเยื่อมาค่ะเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้มี3ใบเหมือนเดิมค่ะจริงๆ45วันมันควรออกใบแล้วนะคะเพื่อนๆทุกคนแต่นี่ไม่ออกเราว่ากระถางเขาเล็กไปค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวจะทำการย้ายกระถางนะคะเพื่อนๆทุกคน ว้ายอย่างเงี้ยแหละค่ะเพื่อนๆต้นไม้ของเราเราจะเลี้ยง ในวัสดุกากมะพร้าวสับผสมโพไลท์โรยหน้าด้วยสเปกน้ำมอนนะคะเพื่อนๆทุกคน แดดล่ำไรค่ะพวกไม้ใบแดดล่ำไรและตอนนี้เป็นหน้าหนาวค่ะอากาศมันแห้งเรารดน้ำเช้ารดทุกวันเลยค่ะช่วงนี้ขนาดรดเช้าตอนเย็นมายังแห้งค่ะเพื่อนๆทุกคน ช่วงนี้เรารีบๆค่ะอาทิตย์ที่แล้วทั้งอาทิตย์ก็เลยถ่ายแบบ คลิปสั้นๆค่ะว่าวันนี้มีเวลาขนเข้ามาค่ะเพื่อนๆทุกคน ขนเข้ามาเกือบทุกต้นค่ะเพื่อนๆว้ายแต่ต้นนี้มันดูแบบ Amazing เนาะค่ะเพื่อนๆก่อนหน้าเราส่งให้เพื่อนๆดูมันออกมานิดเดียวค่ะเพื่อนๆทุกคน พอออกใบออกมาได้สวยขนาดนี้นะเพื่อนๆเสน่ห์ของต้นไม้ก็ประมาณนี้เนาะค่ะเพื่อนๆเนาะต้องใช้เวลาแต่ถ้าเผลอแป๊บเดียวเขาก็ออก เนี่ยมี5ใบแล้วค่ะเพื่อนๆทุกคนตอนเราซื้อมามันต้นเล็กๆค่ะเลยรู้สึกภูมิใจมากเลยค่ะเพื่อนๆทุกคน สรุปแล้วมาโชว์ต้นไม้สะสมที่ khun kanya สะสมให้เพื่อนๆดูค่ะเพื่อนๆทุกคน ถ้าชอบก็ขอบคุณถ้าชอบก็ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ Have a nice day ค่ะ